สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของหนัง Black Adam กันดีกว่านะ ในใน Black Adam เนี่ยก็ใกล้จะเข้าโรงแล้วถูกไหมครับ หลายๆคนเนี่ยก็ตั้งความคาดหวังกับหนังเรื่องนี้เอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับผมเองเนี่ยถือได้ว่าไม่ได้คาดหวังไว้สูงขนาดนั้นนะครับ เพราะกลัวจะผิดหวัง แต่ก็เรียกได้ว่าคาดหวังไว้ในระดับหนึ่งแล้วกัน อย่างน้อยเนี่ยขอให้ได้แบบ แปด เต็ม สิบ ก็พอ แล้วก็คาดว่ามี The Rock มาแบกเนี่ยยังไงฉากแอคชั่นแอคชั่นอะไรเนี่ยต้องเล่นออกมาได้สนุก แล้วก็ไม่ได้แบบ dark จนเกินไปอยู่แล้วแหละ มันต้องมีอารมณ์ขันอะไรบ้างแหละนะครับ ก็โดยรวมคิดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะออกมาไปรอดอย่างแน่นอนนะ แต่แบบว่าจะ สิบ เต็มเลยไหมอันนี้อีกเรื่องนึง แต่คิดว่าตั้งมาตรฐานเอาไว้อยู่ที่ แปด เต็ม สิบ แล้วกันอันนี้พูดไว้ก่อนนะครับผม แต่ทีนี้เองเนี่ยเรามีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นจะมาพูดครับ เพราะ Black Adam เองเนี่ยมันมีพลังแบบเดียวกับชาแซมถูกไหมหลายๆคนก็คงจะรู้กันแล้ว แล้วก็เรียกได้ว่าทั้งสองคนนี้ก็รอที่จะมาเจอกันอยู่นะครับ แต่จะยังไม่ได้เจอกันในชาแซมภาค สอง อย่างแน่นอนนะ ชาแซมภาคสองเนี่ยก็คือ Fury of God ถูกไหมนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอกัน แต่คู่ของ Black Adam กับชาแซมเนี่ยมันเป็นคู่ที่แบบว่ายังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วถูกป่ะ มันเป็นแบบอะไรที่ต้องเจอกันตามเนื้อเรื่องอย่างแน่นอน เพราะว่าพลังเนี่ยเหมือนกันนะครับ ผมเป็นคนที่ได้พลังจากพ่อมดชาแซมเหมือนกัน แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับ อีกหนึ่งจุดประสงค์ในการที่ Black Adam เนี่ยทำหนังออกมาตัวของ The Rock เองอ่ะเขามีแผนเอาไว้ในใจอยู่แล้ว โดยทาง The Rock หรือว่า Dwayne Johnson เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Cinema Brain ว่าจุดประสงค์หลักของการทำ Black Adam ให้มีบทบาทสำคัญขึ้นมาเนี่ย เพราะเขาเองต้องการจะทำให้มันสานต่อไปสู่การทำหนังที่จะชวนหนึ่งในยอดนักแสดงของ DC กลับมาแล้วเป็นหนึ่งในหน้าตาของ DC เลยก็ว่าได้นะครับ ใน DC ยุคใหม่เนี่ย ดี ซี อี ยู นั่นก็คือตัวของ Superman ที่รับบทโดยเฮนรี่คาวิลนั่นเองครับ ตัวของเขาเนี่ยอยากให้มีหนัง Superman ปะทะ Black Adam เหลือเกินนะครับผม anti-hero ปะทะฮีโร่จะออกมาเป็นยังไงนะ Superman เนี่ยเป็นเหมือนแบบความยุติธรรมที่ไม่สั่นคลอน ส่วน Black Adam เองอ่ะจะอารมณ์คล้ายๆกับเนมอร์อย่างเงี้ยนะครับผมก็คือเป็นผู้ปกครองประเทศอ่ะเพราะฉะนั้นการปกครองประเทศอ่ะเราไม่ได้จะไปแบบโอ้สายแบบขาวจัดได้อ่ะถูกไหมมันต้องแบบมีเทาๆบ้างมีดำบ้างนะครับผมแต่ก็ทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของประเทศนั่นเองก็เท่ากับว่าตรงนี้เองเนี่ยจะกลายเป็นว่าเมื่อมันมีอะไรขัดกันตรงนี้จะต้องมาสู้กันนะครับและ Black Adam เองอ่ะอย่างที่บอกก็มีพลังเหมือนชาแซมถูกไหมเพราะฉะนั้นเองพลังของเขาแข็งแกร่งมากๆพอที่จะชนกับ Superman ได้อยู่แล้วนะครับแล้ว Superman เองเนี่ยก็มีจุดอ่อนเป็นเวทมนต์ด้วยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ทำให้การต่อสู้คู่นี้ออกมาดุเดือดอย่างแน่นอนแต่บอกไว้ก่อนว่านี่คือสิ่งที่ The Rock อยากทำนะแต่ Henry Cavill เองเนี่ยก็ยังไม่ได้จะตกลงที่ว่าจะกลับมานะครับผมแต่ข่าวลือเนี่ยมาหนักมากๆเลยนะหลังจากที่ The Rock ให้สัมภาษณ์แบบนี้ไปว่า Henry Cavill เนี่ยน่าจะกลับมาอย่างแน่นอนนะครับแต่เนี้ยเดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีละกันนะครับผมเพราะเราไม่สามารถระบุได้ว่าจะกลับมาหรือเปล่าแต่เนี่ยเป็นหนึ่งในจุดประสงค์เอกของ The Rock ละกันนะครับผมคือการสร้างหนัง Black Adam ปะทะ Superman ขึ้นมานอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีแฟนคลับเนี่ยถามมาบ่อยเลยว่าเฮ้ยถ้าเป็น Black Adam เนี่ยได้เข้ามาอยู่ในจักรวาลฮีโร่แล้วว่ามีตัวละครไหนที่ต้องการสู้ไหม The Rock ก็จะตอบเสมอเลยว่าแน่นอนแน่นอนมันต้องเป็น Superman อย่างแน่นอนอยู่แล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเคยพูดมาบ้างแล้วนะครับผมว่าในยุคใหม่ของจักรวาล DC เนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองมันกำลังก่อตัวขึ้นนะครับผม สิ่งที่เขาหมายถึงเนี่ยคือการนำเสนอตัวละครใหม่ต่างๆ ไม่ใช่ภาคต่อแต่อย่างใด อย่าง Black Adam เนี่ยเมื่อ สอง ปีก่อนนะไม่มีใครรู้จักเขาเลยนะครับผมคือแบบคนที่รู้จักเนี่ยพูดกันตรงๆก็มีแต่คนที่อ่าน comic เท่านั้น เพราะว่า Black Adam เองเนี่ยถือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะลึกเลยนะแต่เป็นหนึ่งในตัวละครที่เท่มากๆเลยนะครับแล้ว The Rock ก็ยังบอกอีกว่าเนี่ยเฮ้ยผมตั้งใจนะให้เราเนี่ยฟังเสียงของแฟนๆและทำตามสิ่งที่พวกเขาต้องการ ไม่ใช่แบบอยากจะทำอะไรก็ทำอ่ะคือถ้าทำตามสิ่งที่แฟนอยากได้เนี่ยรับรองว่ายังไง DC อี ยู ไปรอดอย่างแน่นอนนะครับถ้ามี Black Adam มาเจอกับ Superman จริงๆเนี่ยรับรองว่าโลงแตกแน่นอนนะครับผมและหนังคงทำออกมาได้มีความดิบเถื่อน แล้วก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างสองหลักปรัชญาด้วยนะแบบคนที่เป็นคนดีจ๋าเลยกับคนที่เทาๆหน่อย ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ทำเพื่อผลประโยชน์ของแบบประเทศโดยรวมเนี่ยมันคือแบบมันก็คือดีในแบบของมันมาสู้กับดีอีกแบบนึงเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงผมคิดว่านอกจากจะได้ฉากต่อสู้ที่มันเดือดแล้วนะครับผมก็คงจะมีเหมือนข้อคิดอะไรต่างๆให้เราได้มาถกมาตั้งคำถามกันอีกเยอะแยะมากมายอย่างแน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตในวันนี้นะครับผม Black Adam เนี่ยก็จะเข้ากันในวันพุธที่จะถึงนี้แล้วนะพุธที่ สิบเก้า นะครับผมก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เกาหลีนะครับผมก็จะได้ดูเนี่ยในวันที่ ยี่สิบ นะครับผมหรือไม่ก็อาจจะวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็จะรีบทำรีวิวแล้วก็รีบเจาะ Easter egg มาให้เร็วที่สุดเลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้ว กระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับบ๊ายบายครับขอให้ทุกคนมีความสุขจ้าอย่าลืมไปดู Black Adam นะ